คิดดูผมให้เกียรติเขามากน้อยแค่ไหนอะไอ้เหี้ยแอป Tinder กูยังไม่มีเลย ดูดิ มันปล่อยผ่านยากไว้พี่แล้วคนแม่งชอบไปแล้วไง คนแม่งชอบไปแล้วไง คนแม่งชอบไปแล้วไง ผมรู้สึกว่าผมเลือกคนคุยสักคนหนึ่งผมก็แบบ ทิ้งความรู้สึกให้เขาอะไรเงี้ยครับ อะไรประมาณนั้นนะ คือมันหลายเทือแล้วครับ มันหลายเทือแล้ว เออ คือสำหรับผมอะผมค่อนข้างซื่อสัตย์กับความรู้สึกแล้วก็ คำว่าคือเขาคือคนคุยของผมอะ หึงเลยใครจะไม่หึงใครจะไม่หึงใครจะไม่หึงวะพี่ผมถามหน่อยถ้าอยากเป็นแฟนอะถามว่าเป็นได้ไหมเป็นได้นะ
รักเธอไม่ทันแล้วคิดถึงเธอทุกวันจนแทบจะบ้าแล้ว ไม่รู้ว่าเพราะอะไรถึงเป็นแบบ นี้ฉันไม่เข้าใจ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ เบื่อว่ะผมเบื่อนะจริงผมเบื่อ อันนี้มาบ่นเรื่องคุณคารินนะ ผมรู้ทำไมผมรู้สึกเบื่อจังเลยวะ เหี้ยผมเล่นผมให้เกียรติเขานะโดยการที่แบบไม่ยุ่งกับผู้หญิงอะไรเงี้ยแต่ทำไมมันมีแต่เรื่องผู้ชายจังวะผมโคตรงงอ่ะ
ลองรักดูไหมผมไม่เหมือนใคร
มันจะยุติธรรมจริงเหรอมันจะยุติธรรมกับผมจริงเหรอ
มีแต่ใจให้เธอเท่านั้น
กับคนที่เลือกให้เกียรติอะนะ ถามว่าเล่นกับผู้หญิงได้ไหมได้นะได้เลยไม่ติดอะไรเลย แฟนข้างนอกก็ไม่มี ใช่ไหมข้างในก็ไม่เคยมี story แบบรัก
หน้าตาไม่ดีเหมือนใครอื่นเขาเท่าไร
อะไรกับใคร ใช่ไหม คือที่ผมเลือกที่จะไม่เล่นกับผู้หญิงไม่ใช่อะไรเว้ยไอ้เหี้ยผมให้เกียรติเขาว่าพอเข้าใจปะผมให้เกียรติเขาว่าผมไม่คุยกับผู้หญิงไม่มี story เหี้ยอะไรกับผู้หญิงเลยเพราะผมให้เกียรติเขาไง
รู้
แต่ตอนนี้กำลังถามตัวเองอยู่ว่ากูจะให้เกียรติเขาทำไมทั้งที่เขาไม่ได้ให้เกียรติกูเลยอะ
จะทำอย่างไรให้เธอมาสนใจ
ใช่ไหม
แต่แล้วฝันก็เป็นจริง เมื่อเข้าไปใกล้เธอใจของฉันสั่นไม่ไหวถ้าเธอนั้นโสดอยู่อยากให้เธอรู้
อยากพูดให้เธอได้ฟังได้รู้ว่า วันเนี้ยจะพูดไม่ค่อยเยอะนะแพทเพราะว่า คือนอนน้อยอ่ะนอนกี่ชั่วโมงเอง2-3 ชั่วโมงไฟมันดับแล้วก็ตื่นมา คือถามว่าเออถ้าเกิดว่าผมเล่นแบบ เล่นกับผู้หญิงอะไรเงี้ยถามว่าเฮ้ยซัมเมอร์ติดป่ะไม่ติดอ่ะไม่มีอะไรต้องติดวะใช่ไหม มันมีอะไรต้องติดอ่ะกับผู้หญิงอ่ะไม่มี แต่ผมเลือกที่ให้เกียรติเขาไง เลือกที่ให้เกียรติคนคนหนึ่งที่ผมคุยอยู่ไง ใครเขาบอกแยกแยะเก่งวะใช่ไหมมันจะมีใครแยกแยะเก่งวะ อาจจะมีแหละ แต่ผมเป็นคนแยกแยะไม่เก่งไง คือผมเลือกที่ให้เกียรติเขามาโดยตลอดเว้ย มีหลายคนมากๆอะที่จะเข้ามาในชีวิตอะแต่ว่า ผมก็ไม่ได้เลือกที่จะเล่นกับใครอะแชทที่ดูแบบดูซัมเมอร์อยู่ตลอดก็รู้ว่าแบบไม่เอาเหี้ยอะไรสักบาทอะไรประมาณเนี้ยไม่เอาผู้หญิงสักบาทเลย
เธอใจของฉันสั่นไม่ไหวถ้าเธอนั้นโสดอยู่ อยากให้เธอรู้
แต่เดี๋ยวถ้าการให้เกียรติแล้วผมรู้สึกว่าผมไม่ได้เกียรติกลับมานะ ผมก็จะไม่ให้เกียรติต่อไปละจริง มันก็มีทั้งเนื้อเรื่องของมันปัญหาของมันที่ว่าเฮ้ยทำไมซัมเมอร์แม่งไม่เล่นกับผู้หญิงเลยวะ ไม่จริงจังกับใครเลยเงี้ยอะไรเงี้ย ไม่ได้อยากเป็นคนใจร้ายนะแต่ว่า มันก็คือผลกระทบจากใครอ่ะใช่ไหมล่ะ ไม่ว่าจะสถานะอะไรอะถ้ามันไม่มีเรื่องผู้ชายผู้หญิงเข้ามามันก็ไม่มีเรื่องอะไรที่จะต้องทะเลาะกันอะจริงๆปะ คิดดูผมให้เกียรติเขามากน้อยแค่ไหนอะไอ้เหี้ยแอป Tinder กูยังไม่มีเลยดูดิ ใช่ไหม ที่ฟอร์เนี่ย IG ไม่รู้
จริง เมื่อเข้าไปใกล้เธอใจของฉันสั่นไม่ไหวถ้าเธอนั้นโสดอยู่ อยากให้เธอรู้ อยากพูดให้เธอ
เหลือจะเชื่อ
รู้ว่า หยุดรักเธอไม่ได้
เปิด IG เน็ตหลุดอะขนาดเปิด IG ในเกมนะ
รักของเธอไปอีก
<laughs> กูเหลือจะเชื่อเน็ตกูโคตรดี แม่ง
ใจหมดแล้ว ตกหลุมรักเธอไม่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
หยุดรัก
นี่เอ้ยเปิด IG เน็ตหลุดเฉย
คิดถึงเธอทุกวันจนแทบจะบ้าแล้ว ไม่รู้ว่าเพราะอะไรถึงเป็นแบบ
มันปล่อยผ่านยากไว้พี่แล้วคนแม่งชอบไปแล้วไง
ไม่เข้าใจ
คือความรู้สึกคนนะผมไม่ได้มองว่ามันคือ story หรือส้นตีนอะไรเลยนะแม่งคือชีวิตผมอะ ผมรู้สึกว่าผมเลือกคนคุยสักคนหนึ่งผมก็แบบ ทิ้งความรู้สึกให้เขาอะไรเงี้ยครับอะไรประมาณนั้นนะ เฮ้ยได้กดตังมาปะเนี่ย โอ้โหมีอยู่ 2,000 แม่เจ้า ต้องไปหายืมขอตังค์ใครอีกวะเนี่ย ใช่ไหม เออ โอเคเป้า คือเขาก็คือคนคุยคนหนึ่งที่ผมแบบ ผมเลือกที่จะคุยกับเขาคนเดียวอ่ะ หลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นมุมนี้นะแต่ว่า คือมันหลายเทือแล้วครับมันหลายเทือแล้ว คือผมไม่เก็ตเว้ยว่าแบบ คือมันเป็นเรื่องของอะไรอะทำไมแบบ คือมันจะไม่มีปัญหาเว้ยถ้าแม่งไม่มีเรื่องของผู้ชายอะพอเข้าใจปะ ผมไม่รู้หรอกว่าเขาคิดอะไรอยู่แต่ว่า คือสำหรับผมอะผมค่อนข้างซื่อสัตย์กับความรู้สึกแล้วก็ คำว่าคือเขาคือคนคุยของผมอะแล้วคือแบบผมก็เลยค่อนข้างให้เกียรติเขาในรูปแบบที่ว่า ไม่คุยกับใครไม่ยุ่งกับใครเลยซึ่งแชทที่แบบอยู่กับเมอร์จะรู้ว่าเฮ้ยซัมเมอร์แม่งไม่แบบ ไม่ค่อยเข้าใกล้ผู้หญิงเลยไม่ค่อย enjoy ผู้หญิงเลยอะไรเงี้ยก็ใช่ไงเพราะกูมีคนคุยแล้วไง กูจะไปทำตัวแบบนั้นเพื่ออะไรอะ ใช่ปะ
แต่แล้ว ฝันก็เป็นจริง
หึงเลยใครจะไม่หึงวะพี่ผมถามหน่อยผมถามหน่อยถามจริง มันหลายเทือขนาดนี้แล้ว โอ้ย
หยุดรักเธอไม่ได้แล้วแพ้ความน่ารักของเธอไปอีกแล้วเขินทุกทีที่เจอหน้าเธอ
ยอมใช้ชีวิตน่าเบื่อเพื่อได้คุยกับคนคนหนึ่งอะนะโอ้โหเหี้ย เป็นผู้ชายที่แสนดีเหลือเกินนะซัมเมอร์
หยุดรักเธอไม่ทันแล้ว
แล้วจะเอายังไง เอาไงอ่ะ ผมไม่รู้ดิเหี้ย ผมก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิมอะคือผม ค่อนข้างผูกมัดด้วยมันไม่ ในหัวผมแม่งไม่มีคำว่า sorry ที่อะไรเลยอะมันไม่มีอะ sorry อะไรก่อน sorry แบบบังเอิญไปเจอผู้ชายผู้หญิงคนนี้แล้วก็แบบบังเอิญคุยเงี้ยเหรอตลกว่ะ เหี้ย ไม่เว้ยคือมันแบบ มันก็ต้องให้เกียรติกันนิดนึงอะครับถึงแม้ว่า เออถึงแม้ทุกคนเนี่ยจะรู้ว่าเฮ้ยเราแม่งแบบคุยกันอะไรเงี้ยอาจจะเห็นแบบซัมเมอร์ไม่ค่อย enjoy อะคารินเลยอะไรเงี้ยก็ดูดิพี่มันหลายเทื่อแล้วอะเออ พี่ก็ดูดิพี่จะให้ผมยิ้มหัวเราะแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนี้ได้ไงอะกูถามหน่อยเหอะ รู้อยู่เต็มอกอะนะ สภาพ มันอ่ะผมพูดในมุมมองผมเลยแล้วกันถ้าถามว่าจาก story นะจากทั้งหมดเลยที่เขาแบบเขาได้พูดกับผมมาในเกมหรือว่าอะไรพวกเนี้ยที่ว่า ลองเอ้ยเป็นแฟนเลยไหมล่ะจะได้แบบนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็คือพี่ก็ดูดิไอ้เหี้ยพี่จะให้ผมไว้ใจเขาได้ไงวะฮะ พี่จะให้ผมไว้ใจเขาได้ไงวะผมถามจริงเหอะไม่มีแต่เรื่องพวกเนี้ย ถ้าเกิดว่าไอ้เหี้ยถ้าเกิดเป็นแฟนกันแล้วอ่ะมันแบบ ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งมันเกิดเรื่องพวกนี้ขึ้นมาอีกอะแล้วคือแบบแล้วมันต้องยังไงต่ออะให้โอกาสเหรอ ทำใจยากว่ะจริง ก็คือความเชื่อใจอะมันไม่ใช่ของเล่นมันไม่ใช่ของเล่นมันไม่ใช่ของเล่นด้วย
ให้ฉันเป็นแฟนเธอ
ก็ถึงบอกอะว่าเฮ้ยทำตัวเองอะให้มันดีก่อนไหม ถ้าอยากเป็นแฟนอะถามว่าเป็นได้ไหมเป็นได้นะแต่ว่าคุณจะมีอะไรรับประกันให้ผมอะว่าผมจะไม่เสียใจกับเรื่องพวกเนี้ย ผมเป็นคน move on ไม่เก่งพี่หนนพี่ผมบอกเลย เคยรู้จักกับใครหรือว่าเคยคบเคยนู่นนี่นั่นกับใครอะไรเงี้ยมันไม่ ผมลืมไม่ได้อะเอาจริงปะลืมไม่ได้วะ ข้างรักจะ ไม่มีครับไม่มีคนข้างรักนะ ก็แค่ระบายเฉยๆว่าแบบ คือผมบอกเลยใครมองก็แบบรู้อะว่าเฮ้ยมันทำไมถึงเป็นแบบนี้ทำไมถึงแบบไม่ enjoy เลย เหมือนแบบไม่อยากให้เขาอยู่ด้วยกับเราเลยพี่ก็ดูดิมันจะมีอะไรพิเศษวะ เสียง boxing ที่ทำกับผมก็ไปทำกับคนอื่นทำกับผู้ชายอื่นมาแล้วผมต้องรู้สึกว่าแบบกูควรต้องดีใจดีเปล่าอะ ฮะ กูควรต้องดีใจดีปะมันคือสิ่งที่พิเศษปะ หรือว่ามันซ้ำกับคนอื่นแบบมั่วซั่วไปหมดเงี้ย ใช่ไหม มันจนมันแบบมันไม่ใช่สิ่งพิเศษเว้ยมันไม่ใช่ว่าผมไม่ชอบแบบเอ้ยเสียงแบบ คุยพูดคุยหยอกล้อเสียง boxing อะไรเงี้ยก็ดูเดี๋ยวไปทำกับทุกคนน่ะไอ้เชี่ยแล้วก็มาทำกับกูรู้สึกพิเศษตรงไหนวะ ความรักมันทำให้ผมดูโง่ รู้ตัวนี่เสมอ
ตกหลุมรักเธอไม่รู้ตัว หยุดรักเธอไม่ทันแล้วคิดถึงเธอทุกวันจนแทบจะบ้าแล้วไม่รู้ว่าเพราะอะไร
หลายๆอย่างมันเริ่มจากการให้เกียรติเว้ย มันเริ่มจากการให้เกียรติ ใช่มันคือการให้เกียรติกันผมปกป้องเขามาโดยตลอดอะไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามอะนะ แค่แบบมีคนมาพูดถึงเขาในแบบแง่ร้ายอะไรเงี้ยกูด่านะกูบอกไว้ก่อน ไม่มีแบบมางงมางอมนะมานู่นนี่นั่นนะกูด่านะกูบอกไว้ก่อนเลย ลิอาดไอสัตว์ ถ้าไม่ทำแบบนั้นกับคนอื่น รู้สึกว่ายังมั้งพี่รู้สึกว่ายังนะ หรือเขาอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้มั้ง ผมก็คิดว่าเขาน่าจะโตมากพอที่จะคิดได้แล้วอะว่าแบบ เฮ้ยถ้าคุณมีแฟนนะคุณทำตัวแบบนี้ไม่ได้นะเว้ยถึงแม้ว่ามันจะเป็นแค่คนคุยก็เถอะแต่ก็ให้เกียรติกันบ้าง มันแทบจะไม่มีใครมาแซวเลยนะว่าแบบเฮ้ยซัมเมอร์ไปนู่นนี่นั่นเนี่ยคารินโนไปนู่นนี่นั่นเนี่ยนู่นอะไรเงี้ย ไม่มีอ่ะเพราะว่าแบบไอ้ที่ผมปกป้องเขาด้วยแบบการกระทำคำพูดอะไรต่างๆแบบ อยู่ตลอดอ่ะแต่เขาไม่รู้ตัวหรอกเอาจริงปะ สถานะไม่ชัดเจน ก็เข้าใจนะเว้ยพี่ผมเข้าใจนะแต่ผมอยากให้เข้าใจมุมมองผมอะถ้าเกิดว่าสถานะแม่งไม่ชัดเจนแบบเนี้ยแล้วคุณแบบยังทำตัวแบบเนี้ยมันมีแต่เรื่องผู้ชายอะแล้วถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเราคบกันอะสมมตินะในมุมอันนี้มุมมองซัมเมอร์นะไม่รู้แหละว่ามันจะตรงจริตพี่ๆหรือเปล่าแต่ว่าคือผมคิดแบบนี้แล้วก็อ้างอิงแบบด้วยตัวเองเลย ผมคิดว่าจริงๆอะผมดูเขาอยู่ตลอดนะผมดูเขาอยู่ตลอดผมดูพฤติกรรมเขาอยู่ตลอดนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่ามันมีแต่เรื่องแบบเนี้ยพี่จะให้ผมไว้ใจเขาได้ไงวะ
ความน่ารักของเธอไปอีก
พี่จะให้ผมพูดได้เต็มปากได้ไงวะว่าแบบเฮ้ยเราเป็นแฟนกันเถอะอะไรเงี้ย ทั้งที่ผมยังไม่รู้เลยว่า อนาคตต่อไปเนี่ยกูยังต้องเจอเรื่องแบบมีเรื่องผู้ชายอะไรอย่างงี้ต่อไปหรือเปล่า ก็คือผมไม่อยากเสียเขาไปผมไม่อยากเสียเขาไปคือผมไม่อยากเสียเขาไปไง การที่ยืดระยะเวลาออกมาแบบเนี้ยมันทำให้ผมรู้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอะ การที่เราจะคบกันอะมันไม่ใช่เวลาแค่แบบวันสองวันอะไรเงี้ยครับพอเข้าใจปะ แล้วถ้าเกิดว่ากูวางใจไปแล้วอะไอ้เชี่ยกูได้เป็นแฟนกับเขาแล้วอะแล้วถ้าเกิดวันหนึ่งว่า เราแม่งมีเรื่องพวกเชี่ยเนี่ยเข้ามาร่วมอะ กลายเป็นมือที่สามเข้ามากูต้องแบบกูต้องทำตัวยังไงวะ ก็ผมก็เลยดูแบบตลอดมาแบบเสมอมาเลยอะครับ ไม่ใช่ว่าผมไม่รู้สึกนะกูไม่ใช่หินนะกูคนนะ <laughs> ผมไปก่อน ผมก็คนนะพี่ ใช่ไหม ผมไม่แค่ไม่อยากผิดหวังและไม่อยากเสียเขาไปเว้ยแค่นั้นเอง ผมก็เลยเลือกดูเขาอยู่แบบเนี้ยตลอดตลอดตลอดแล้วมันก็มีเรื่องแต่มีแต่เรื่องผู้ชายเข้ามาไอ้เชี่ยแล้วแบบจะทำให้ผมแบบ ไว้ใจเขาได้ไงวะ แล้วถ้าเกิดว่าไม่เลิกอะพี่แล้วถ้าเกิดว่าไม่เลิกเตาะหนุ่มอะ ผมต้องทำตัวไงวะ กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเพราะว่าติดสถานะเป็นแฟนกันเงี้ยหรอใช่ปะ
อยากให้เธอรู้ อยากพูดให้เธอได้ฟังได้รู้ว่า หยุดรักเธอไม่ได้แล้ว แพ้ความน่ารักของเธอไปอีกแล้วเขินทุกทีที่เจอหน้าเธอ หายใจหมดแล้ว ตกหลุมรักเธอไม่รู้ตัว